เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผม วันนี้ก็มาเล่นเกม HoN Heroes of Newerth นะครับ มาในช่วงของเทคนิค HoN นะครับ วันนี้ก็จะมาช่วงของเทคนิค HoN ที่ว่า อย่างที่ขึ้นไปหน้าปกคลิปนะครับว่า ฮีโร่ฝั่งเขายิ่งตายเกราะป้อมก็ยิ่งลดนะครับ ตามนั้นเลย โอเคมาเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไปผมจะเริ่ม replay นะครับ อันนี้คือผมเอาเล่นไว้แล้ว แล้วก็เกิดอาการ genocide แล้วก็สามผมไปผมไปเจอมาในเพจของ ฮอน Trick นะครับ ก็เลยเออลองมาเล่นดู ซึ่งมันก็จริงนะครับผม โอเค เรามาโฟกัสกันที่เกมก่อนนะฮะ ดูกันที่เกมก่อนว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับผม โอเค นะครับผม ปึ้ม
Another soul lost.
โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ รูปเกมก็ประมาณนี้เลย ซึ่งเราจะมาย้อนดูกันนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ เลือดของเกราะของป้อมจะลดได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มเลย ทุกคนเห็นไหมครับว่าฝั่งของเขาเนี่ยจะตอนนี้อยู่ห้าคนครบนะครับ นี่เลยไม่มีใครตาย แล้วเกราะของป้อมนะครับ นี่ผมจะคลิกที่เกราะของป้อมแล้วอ่านดูนะครับ โอเค ปิดอันนี้ก่อนจะได้อ่านง่ายๆ ผมขอไม่ตัดต่อนะ เพราะว่าผมมีธุระต่อ แต่ว่าจะมาทำเทคนิคให้ฟังแล้วกันนี่ ข้อมูลเกราะป้องกันทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ตรงมุมขวานี่เลยเห็นไหมครับ ข้อมูลเกราะป้องกันเกราะ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมฮะ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่าลดความเสียหายที่รับ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกราะมีอยู่ สิบแปด นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันต่อนะฮะ เรามาเริ่มกันต่อตามที่รูปเกมเมื่อกี้นะครับผม โอเค แม็กมัดนะครับ ตัวแรกคือแม็กมัดที่ตายไปนะฮะ ปึ้ม มิสเลเข้าไปตัน ปึ๊บ ไซโคลอยขึ้นมา ไม่ตาย แล้วก็ยังไงก็ตายอยู่ดีครับ พอแม็กมัดตายด้วยเซอร์เบนคิงตันตีนะครับ เรามาดูเกราะป้องกันนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่ จาก สิบแปด นะครับ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ จาก สิบแปด เหลือ สิบหก นะครับ นี่เลย นี่ผมจะซูมให้ ผมไม่ขอไม่ตัดต่อนะ ผมขี้เกียจตัด แล้วก็ต้องทำงานนี่ จาก สิบแปด เหลือ สิบหก นะครับ สิบหกจุดยี่สิบ ลดความเสียหาย สี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะลดทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ ฮอนทริก ได้บอกไว้ใน Facebook นะครับ ผมไปเจอมาแล้วก็นี่ครับลดไปแล้วจาก สิบแปด เหลือ สิบหกจุดยี่สิบ ลดความเสียหาย อ่า ลดความเสียหายที่ได้รับเหลือ สี่สิบเก้า จาก ห้าสิบเอ็ด นะครับ ตามนั้นเมื่อตายหนึ่งตัวนะ ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ เราไปดูกันอีกเกมหนึ่ง นี่ตัวที่สองนะฮะ วอลคิรี่โดนยิงตุ้ม วอลคิรี่ตายไปนะครับเมื่อกี้เหลือสิบหกใช่ไหมครับตอนนี้เหลือ สิบสี่จุดสี่สิบ นะครับก็คือลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะฮะลดความเสียหายที่ได้รับจาก สี่สิบแปด หรือ สี่สิบเก้า เหลือ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมครับทุกครั้งที่ตายเกราะป้องกันจะลดลงนะครับไปเราไปดูกันต่อ
Another soul
คราวนี้นะครับ โอเค หลังจากอะดรีนาลีนไล่เก็บจนหมดนะฮะเกราะป้องกันตอนนี้เหลือ สิบสี่จุดสี่สิบ นะครับทุกคนเห็นใช่ไหมครับโฟกัสที่ตรงนี้เลยครับ สิบสี่จุดสี่สิบ ปึ๊บปึ๊บนะครับผม ทุกคนเห็นใช่ไหมครับเหลือ สิบสอง สิบสองจุดสาม สิบสองจุดหกศูนย์ ก็คือยิ่งตายเกราะก็ยิ่งลดนะครับอ่ะฮะป้อมเกราะของป้อมอ่ะก็จะยิ่งลดลงพอลดลงปั๊บป้อมก็จะบางขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาตายหมดทีมมันก็จะเกราะบางมากเราต้องรีบขึ้นนะครับตอนที่มันตายโอเค ครับโอเคนี่ตายหนึ่งเหลือ สิบจุดแปดสิบ นะครับอ่าฮะไปลุยต่อ โอเคครับผมเหลือเก้านะครับเหลือเก้าจุดอ่าเหลือ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตามนั้นเฉพาะป้อมนี้นะฮะป้อมป้อมป้อมปิดป้อมป้อมป้อมพวกแบบป้อมเนี่ยหนึ่งสองสามสามป้อมนี้นะครับ tower ตรงนี้นะไม่เกี่ยวกับ tower ด้านในนะครับ tower ด้านในเกราะไม่ลดนะครับผมแล้วก็ barrack ก็ไม่ลดเช่นเดียวกันนะฮะโอเคผมจะลองย้อนให้ดูแล้วกัน นี่ครับ barrack สิบห้า ยังไงก็สิบห้าเหมือนเดิมนะครับไม่มีลดนะฮะ โอเคลดแค่ป้อมนี้นะ ลดแค่ป้อมหนึ่ง ป้อมสองแล้วก็ป้อมสามนะครับนี่เลยลดแค่นี้พอลดแค่สามป้อมนี้นะครับผมที่เหลือไม่ลดนะครับตามนั้น แล้วถ้าเกิดศัตรูตายแล้วเกิดเอ่อเกิดใหม่ พอตายแล้วปุ๊บพอถึงเวลาเกิดของเขาเนี่ยเกราะป้องกันก็จะเพิ่มขึ้นเองอัตโนมัตินะครับตอนนี้เหลือเก้าเห็นไหมครับเดี๋ยววอลคิรี่จะเกิดปั๊บมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น อ่าสิบ สิบจุดแปดเห็นไหม สิบจุดแปดศูนย์ นะตามนั้นนะครับผมเมื่อตายไปอีกเกราะก็จะลดลงไปอีกนะครับโอเคเราไปดูนะฮะ นี่เลย เห็นไหมครับว่า ลดลงไปอีกเช่นเดียวกันนะครับตามนั้นเลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การที่เกราะลดทุกครั้งที่เกิดศัตรูจะตายนะครับเกราะจะลดทุกครั้งแล้วก็ป้อมจะบางลงทุกครั้งเพราะฉะนั้นเวลา genocide หรือตายทั้งทีมให้รีบขึ้นนะครับเกราะจะบางมากและป้อมจะแตกไวมากนะครับผมเฉพาะ CM นะครับ normal ไม่มีผลนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเทคนิคฮอนเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับบ๊ายบายซิกาเลต thank you for watching อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube Fanpage Facebook ด้วยนะครับ โชคดีครับ